คุณเป็นอะไรคุณคุณมันเป็นอะไรหนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและหกและเจ็ดและแปด เป่าหนึ่ง เป่าสอง คุณเป็นอะไรคุณคุณมันเป็นอะไรช่วยด้วยช่วยด้วยผู้ป่วยหมดสติช่วยโทรตามหกเก้าด้วยครับ คุณเป็นอะไรคุณคุณมันเป็นอะไรช่วยด้วยช่วยด้วยผู้ป่วยหมดสติช่วยโทรตามหกเก้าด้วยครับจากนั้นจัดท่าผู้ป่วยนอนหงายบนพื้นราบแข็งนะอ่าจัดท่าผู้ป่วยนอนหงายบนพื้นราบแข็งแล้วเรา อ่าใช้มือข้างที่ถนัดซ้ายหรือขวาก็ได้วางลงบริเวณกึ่งกลางของกระดูกหน้าอกอ่าวางลงบริเวณกึ่งกลางของกระดูกหน้าอกโดยการกดนวดหัวใจกี่ครั้ง
สามสิบครั้ง
กี่ครั้ง
สามสิบครั้ง
เป่าปากกี่ครั้ง
สองครั้ง
เป่าปากสองครั้งเราก็ทำการกดหนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและหกและเจ็ดและแปดและเก้าและสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบพอครบสามสิบครั้งจากนั้นเราก็ทำการเปิดทางเดินหายใจเปิดทางเดินหายใจโดยกดหน้าผากเชยคางกดหน้าผากเชยคางแล้วเป่าปากกี่ครั้ง
สองครั้ง
แล้วก็เป่าปาก เป่าหนึ่ง เป่าสองอันนี้นับเป็นหนึ่งรอบนับเป็นหนึ่งรอบเราจะทำด้วยกันทั้งหมดกี่รอบ
ห้ารอบ
ห้ารอบอ่ารอบสองอีกเราก็อ่ากด หนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและหกและเจ็ดและแปดและเก้าและสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบจากนั้นก็กดหน้าผากเชยคางเป่าปากกี่ครั้ง
สองครั้ง
เป่าหนึ่ง เป่าสองจากนั้นเราก็ทำการวัดชีพจรชีพจรตรงคอเราตรวจดูชีพจรปุ๊บอ่าถ้ามีชีพจรเราก็การรอการส่งกลับต่อไปถ้าไม่มีชีพจรเราก็ปั๊มต่อไปจนกว่าผู้ป่วยจะมีชีพจรทราบ
ทราบ
อ่าขอเสียงปรบมือให้กับอาจารย์ใหญ่ของเราหน่อย
ครับถ้าผู้ป่วยเป็นผู้หญิงนะครับ
อะไรนะ
ถ้าผู้ป่วยเป็นผู้หญิง
ถ้าผู้ป่วยเป็นผู้หญิงเหรอ
กดตรงไหนครับ
เราก็กดตรงนี้แหละกระดูกตรงกลางของเขานี่แหละแต่อย่าไปกดตรงหัวนมเขานะ
ตรงนี้นะครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับอาจารย์ใหญ่ของเราหน่อย